ลำปางแล้วก็ได้มาพบปะเยี่ยมเยียนแต่ว่าตอนนั้นก็ไปในในพื้นที่ของหลายๆตำบลหลายๆอำเภอก็มีอำเภอแม่เมาะด้วย ก็มาเรื่องเกี่ยวกับเรื่องปัญหาที่ดินปัญหาไฟฟ้า ก็ ที่คิดจะมาก็เพราะว่าเริ่มต้นจากปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน ซึ่งมันมีอยู่สองลักษณะลักษณะแรกคือกฎหมายที่กำลังจะร่างและเข้าสู่สภา ปรับแก้ซะก่อนที่กฎหมายจะออกมามีผลบังคับใช้ ส่วนที่สองคือกฎหมายที่บัญญัติออกไปแล้วประกาศใช้ออกไปแล้ว นะครับเช่นพระราชบัญญัติเหมืองแร่ของท่านเนี่ยที่มาถึงตอนนี้นะครับแล้วก็มีหลายๆเรื่อง ที่เกี่ยวข้องกับแต่ละพื้นที่เนี่ยเราก็จะติดตามผลศึกษาวิเคราะห์แล้วก็ปรับปรุงแก้ไขต่อไป อันนี้เป็นหน้าที่อย่างเคยที่ทำมาทำได้อย่างเดียวตามที่รัฐธรรมนูญกำหนดก็คือว่า รัฐบาลจะมีหน้าที่รายงานผลการดำเนินการทุกรอบสามเดือน เราก็มีหน้าที่ฟังในสภา แต่วุฒิสภากลั่นกรองได้อย่างเดียวนะครับออกกฎหมายเองไม่ได้โดยใช้ประสบการณ์จากสาขาอาชีพตัวเอง ช่วยดูแลอีกทีหนึ่งว่ารัฐบาลทำแบบนี้ถูกต้องตามหลักวิชาการหรือเปล่าแก้ปัญหาเศรษฐกิจนี้ถูกต้องไหมอะไรนี้ถูกต้องนะครับ มันก็ นี่เป็น เรื่องต้นๆของสมาชิกในปัจจุบัน
เราขอความเป็นธรรมจริงๆนะครับ อยากจะให้ช่วยเร่งรัดนะครับทำอย่างไรครับให้ได้จ่ายเงินนะครับ ให้กับพื้นที่ตำบลบ้านดงนะครับ จะได้รับการแก้ไขนะครับพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนนะครับเต็มรูปแบบ ถ้าหากเรามีเงินก้อนหนึ่งนะครับ เราจะทำอะไรนะสิบ ยี่สิบล้าน สามสิบล้านเนี่ยเราก็บริหารจัดการเบ็ดเสร็จนะครับเป็นรูปแบบ
แต่ปัจจุบันนี้ กฎหมายมันไม่ได้นะครับ เขาบอกว่ามันเป็นกฎหมาย ที่ทิ้งดินของตำบลบ้านดงเนี่ย เขาจะเอาเงินภาษีภาคเหมืองแร่เนี่ย มาจัดสรรปันส่วนไม่ได้นะครับ พึ่งกับ พวกท่านนี่แหละครับ ช่วยแก้ไขปัญหา ให้ กับโรงไฟฟ้า ที่ทิ้งดิน แล้วก็คืนความสุข ให้ คนตำบลบ้านดงให้อยู่ดีมีสุขนะครับ
ทุกวันนี้นะครับ เรื่องการสำรวจนะครับ ราคาประเมินก็ต่ำอยู่แล้ว บางคนได้ไม่ถึงแสนเชื่อไหมครับนะครับทำมาหากินยังไงครับ อันนี้มันต้องตกเป็นภาระของรัฐบาลอีกทีหนึ่งใช่ไหมครับ ผมถึงบอกว่า ขอความกรุณานะครับ ทางคณะวุฒิสภานะครับ ทุกท่านนะครับที่มาวันนี้นะครับ ขอความเห็นใจนะครับ ให้ความเป็นธรรมกับชาวบ้านเหล่านี้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
คณะรัฐมนตรีมีมติว่าการอพยพครั้งที่หกคือบ้านฉลองราช มีมติว่าให้ออกเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนด ให้แก่พื้นที่รองรับอพยพ ทีนี้เนี่ยครั้งที่หกแม้ว่าครม.จะมีมติอย่างนั้น ณ ปัจจุบันนี้ก็ยังไม่ได้ดำเนินการออกเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนด นะครับ เพื่อเป็นข้อมูลเปรียบเทียบว่ามติครม.นั้นจริงๆก็ผมเองเป็นนายอำเภอก็อยากให้ราษฎรได้เอกสารสิทธิ์ตามที่ราษฎรได้ร้องเรียน
เรื่องของป่าทับซ้อนที่ทำกินเรื่องของโรงพยาบาลชุมชนระดับตำบลสำหรับหมู่บ้านที่อพยพ เรื่องค่าชดเชยค่าเวรคืนซึ่งคิดกันแล้วไม่ค่อยเป็นธรรมเท่าไหร่ไม่มากบ้างน้อยบ้างแตกต่างกันไป และสุดท้ายคือเรื่องปัญหายาเสพติด วันนี้ผมมีความจำเป็นเป็นอย่างยิ่งที่เดี๋ยวออกจากนี้แล้วจะต้องไปที่พื้นที่จริงๆเลยนะครับเดี๋ยวจะขึ้นไปดูพื้นที่ถมจริงๆเพราะฉะนั้นก็มีเวลาอยู่กับท่านพ่อแม่พี่น้องค่อนข้างจำกัดหน่อย ที่เรามองอยู่นี่
กองดินที่ใกล้หมู่บ้าน
นี่พอดีนี่ใช่ไหมฮะอันนี้ใช่ไหม แล้วหมู่บ้านที่สวยด้วยฮะ
แล้วตรงนี้คือบริเวณบ่อ
ที่ที่ท่านจะทำต่อไปนี่ก็คือบริเวณนี้อย่างเดียว
ครับขึ้นสูง
อ๋อเพราะฉะนั้นบ้านที่เดือดร้อนคือบ้านของฝ่ายไหลร้อยชาวบ้านก็จะหมด
ครับเนี่ยอันนี้อพยพด้วยความสมัครใจครับมีมีชาวบ้านบางส่วนที่สมัครใจอยู่
ที่เมื่อก่อนเมื่อก่อนจะเป็น
ได้ครับ
ไปไปเดี๋ยวเช้าไปตกรถ
ตก
เอามันมีคนขายได้